Ja.
อืมนั่นได้ชิมก่อนเขาเลยไหนดูรสชาติเป็นไงถามก่อน รสชาติเป็นไงคะ
Schmeckt das?
Und
<laughs>
Ich wollte schon ein Fleisch.
Schau, ich habe gedacht, ich habe fünf gegessen.
โอ้ห้าไม้คนละโอ้โหกินไปสองไม้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะทำอะไรกันคะ
หมูปิ้ง
วันนี้อยากกินข้าวเหนียวหมูปิ้งกันค่ะ ไม่ได้กินนานแล้วเนาะใช่ไหม กินแต่หมูทอดหมูอบอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็เลยแดดดีอากาศดีด้วยค่ะ ข้างนอกแต่ว่าหนาว วันนี้มีแดดแต่ว่าหนาว เดี๋ยวจะทำข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะทุกคนไปทำกันเลยค่ะ ไป ไปเอากล้องมา ขอบคุณค่ะ หันหน้ามาทางนี้ไหนดูจมูก เดี๋ยวแม่ให้เสียบนะ อย่าไปจับ อืม
Das war richtig, richtig, richtig.
หืมอะไรนะ
Ja, zwei machen eine Sofa.
ก็หนูทำโซฟาเหรอลูกใครคนคิดใครคนออกความคิด
Ja.
หืมใครคนออกความคิดให้ ใครคนพาทำ
Papa, äh, Game.
พี่แก้มเหรอคะ
Hey!
ว่างไหม
Das, da kommt ein Tablet.
โซ่อันนี้แท็บเล็ตโอ้จินตนาการ
เอาแท็บเล็ตมาวางแล้วก็เป็นทีวีค่ะ
เหรอไหนดูมัดผมสวยนั่งดูดีๆโอ้โห
Missy. Oh, Missy. Oh, Missy. Aber kann man nicht abbeißen.
อะไรนะ
Aber kann man nicht abbeißen.
อ๋อมันไม่กัดหรอกมันเป็นตุ๊กตา
ค่ะ
ใครจะไปช่วยแม่เช็ดเตาข้างนอก
หนูค่ะ
โอ้พี่แกมไปช่วยแม่ดีกว่า
หนูด้วยหนูด้วยหนูด้วย
เนื้อด้วยเนื้อด้วยไปใส่รองเท้าใส่รองเท้าด้วยนี่ค่ะได้เวลาแล้วค่ะเพราะว่าข้าวเหนียวใกล้จะสุกแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไก่มาที่ออเสียบไม้อะค่ะที่แช่ตู้เย็นไว้เสร็จแล้วเดี๋ยววอร์มเตาแป๊บนึงค่ะนี่ค่ะหมูปิ้งของเราเดี๋ยวรอเตาอุ่นแป๊บนึงค่ะทุกคน
Ich halt auch ein sehr kleines müssen hier draußen sein.
เซน่าไปใส่รองเท้า เอ้ยไปใส่เสื้อแขนยาวแล้ว นี่นะจะสุกแล้วนะจะกินไหมเนี่ย
Willst du mal schauen, was die Mama macht?
หืม
Fly!
ฮะ
Fly, fly!
กันดีจ้ะ
Fly!
ไปใส่เสื้อแขนยาวไปหนาวโอ้ยหนาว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 แดดแรง อากาศเย็นแต่ว่าแดดแรงมากค่ะ อบ
อืม
ยืนก่อนไหนดู โอ้ยหนาวไปใส่เสื้อเร็ว ไปละ วิ่งเข้าวิ่งออก หนาวไหม
ไม่
จะไปไหนล่ะ ปิดประตูแล้วปิดประตู ไม้ใหญ่ไม้แน่นเกิน <laughs> แม่ยัดแบบแน่นๆเลยค่ะ ไป แล้วก็สุกแล้ว ไปถอดเสื้อออกมาทำไม ฮะ
หนูไม่เย็น
หนูไม่เย็น แม่เย็น อย่างเย็นเลย
หนูไม่เย็น
ทำไมหนูไม่เย็น ฮะ
แต่หนูดูป๊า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 ทำอะไรอยู่
ป้าทำอะไรถามสิ
Papa, was machst du da?
Grillen?
ป๊าป๊า
Äh, Fleisch?
ป๊าป๊า ป๊าป๊าทำอะไรบอกพี่ๆสิ
Ja.
เร็วบอกพี่ๆสิป๊าป๊ากำลังทำอะไร
ป๊าป๊าทำอะไรอยู่คะ
ไม่ใช่ให้ถาม ให้บอกพี่ๆว่าป๊าป๊าทำอะไรเนี่ยป๊าป๊าทำอะไร
พี่
Willst du schon mal probieren?
พี่พี่ป๊าป๊าอยู่นะทำอะไรยะ
อืม นั่นได้ชิมก่อนเขาเลยไหนดูรสชาติเป็นไงถามก่อน รสชาติเป็นไงคะ
Schmeckt das?
อร่อย
ไหนดูให้พี่ๆดูจมูกสิ ไหนดู เอามือออกก่อนไหนมาดูฝั่งนี้เกือบหายยัง ไหนดู เดี๋ยวเอายืนเฉยๆยืนตรงนั้นแหละ เดี๋ยวแม่จะดู หันหน้าออกมาทางนี้ หันหน้ามาหาแม่ นี่เดี๋ยวยืนเฉยๆนะ นี่ค่ะ เมื่อวานเป็นเป็นอะไร บอกพี่ๆเร็ว เมื่อวานไปโดนอะไรมา หึรู้ไหมน่ะ เมื่อวานตกบันไดค่ะ จะขึ้นสไลเดอร์ <laughs> เจ็บไหม
อืมอืม
ไม่เจ็บเหรอคะ
แต่แต่ว่าแต่
แต่ว่าเจ็บ เจ็บเยอะไหม เจ็บมากไหม
อือฮึ
ตอบก่อนมาให้สัมภาษณ์ก่อน ให้สัมภาษณ์คนสวยก่อนมา โอ้ไปแล้ว หนาวเด่นนั่นน่ะ ไปยืนทำอะไรแบบนั้น
หนูทำแบบนี้
ทำไมแบบนั้นล่ะ ทำแบบนั้นคืออะไร มันหมายความว่าอะไร
อืม
ทำแบบนั้นเขาเรียกว่าเป็นอะไร อุ้ยลม นี่คนนี้อยากกินเสร็จแล้วแต่ว่าให้รอก่อนอ่ะเดี๋ยวรอว่าเซลีน่าจะรอได้นานเท่าไหร่ นั่งเฉยๆนั่งมือไว้แบบนี้นะ เดี๋ยวมามีเสร็จแล้วมามีบอกว่าเซลีน่ากินได้เซลีน่าค่อยหยิบโอเค อ่ะเอามือวางไว้ที่โต๊ะเอามือวางไว้ที่โต๊ะ มองได้แต่ว่าห้ามหยิบไปกินเข้าใจไหม
Mhm.
อย่า
Es wollte schon ein Fleisch. So, Mama hat gesagt.
Gleich gibt's. Müssen warten, ich muss auch warten und die Pemika muss auch warten, bis die Mama soweit ist.
อืม
เซลีน่ากินได้
Ja?
ว้า
Oh.
โอ้โห
Wir dürfen essen.
โอ้โหเอาข้าวเหนียวด้วยเอาข้าวเหนียวด้วยข้าวเหนียวด้วยข้าวเหนียวด้วย
Ein kleinen Kugel.
อืม
Einen großen Kugel.
กินคำเล็กๆอร่อยไหม
Mhm. Das ist dann.
Ja, für, für mich und Pemika. Du weißt das.
Für das und für Mika.
Mhm.
อืม
Ah, okay.
เอาข้าวอีก
Mhm.
เอาข้าวเหนียวอีก
อืม นี่
Schau, ich habe gedacht, ich habe fünf gegessen, aber wenn ich zu
แก้มละ
Pemika rüberschaue, dann ist das nicht viel.
ไหนดู
<laughs>
โอ้ห้าไม้คนนี้ล่ะคนนี้กินกี่ไม้
อีไม้
ไหนดูโชว์ไม้โชว์ไม้เด้อ โอ้โหกินไปสองไม้ โอ้โหอร่อยไหม อร่อยไหมคะ
ค่ะ
เกลี้ยงทุกอย่างค่ะท่านผู้ชม นี่ของแม่ อืม แม่ก็ห้าไม้ค่ะ
Ich komme. Ich hab dich. <laughs>
สลิ
Nicht an der Glastür, Selina. Jetzt suchen wir.
ทำอะไรคะ
เชฟ
ฮะ
ติโก้
ฮะ
ติเก้
เช็ด เช็ดออกไหมล่ะลูกไหนดู สะอาดหรือยังคะ
สะอาด
สะอาดแล้วคะเอาเช็ดดีๆนะ นี่ข้างหน้าด้วยนะ เพราะว่าหนูไปข้างนอกมาหนูกลับเข้าบ้านแล้วหนูต้องเช็ดให้เรียบร้อยนะคะ
ตรงนี้เหรอคะ
ค่ะ
อ่า ใช่ ใช่ ทำไมได้
เช็ดได้
ทำไม
เอ้าไม่เช็ดมันก็เข้าบ้านไม่ได้มันเลอะ เดี๋ยวบ้านเลอะ เช็ดให้เรียบร้อย เช็ดดีๆนะเช็ดให้ทั่วนะคะ อืมเรียบร้อยยัง
เรียบร้อย
เรียบร้อยโอเค
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.